สวัสดีครับผม พจน์ พาเลาะพาทุกท่านมาฟังธรรมะดีๆ จากหลวงพี่แจมนะครับ หลวงพี่พรรษาแรกพี่น้อง เทศน์ในเนื่องในวันบุญข้าวสากสำหรับปีนี้นะครับ ของวัดบ้านเราครับผม วัดบ้านศูนย์กลาง ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาครับผม ก็นำคลิปมาฝากทุกท่านครับผม สวัสดี
การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข ณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา บรรยายวิบากผลแห่งสลากภัตทาน เพื่อฉลองศรัทธาผู้มาบำเพ็ญกุศลบุญรักษีในพุทธศาสนา อันพาตนให้ประสบความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิต